โป้งใจฟูมูร้อยแปดนะครับ พาทุกๆท่านมากราบขอพรบารมี องค์พ่อปู่องค์แม่ย่า และพญานาคทั้งสี่ตระกูลอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ณ วัดป่าปากโดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นสถานที่ที่ มีรูปปั้น จำลอง ทั้งพ่อปู่แม่ย่า และพ่อท้าวเวสสุวรรณอันศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งมีพระประธาน พระเงินพระทองและพระนาคปกอันศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกหลานได้มากราบขอพรได้มาทำบุญกันนะครับ ขอด้วยบารมีพ่อปู่แม่ย่าประทานพร ให้ลูกหลานมีสุข มีทรัพย์ มีโชค มีลาภ ทำกิจการการงานค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมา มีเงินใช้ไม่รู้จักหมด มีลาภใช้ไม่รู้จักขาด นับจากนี้ตลอดไป ทั้งที่ท่านใดที่ได้มากราบไหว้ก็ดี ท่านใดที่มาตั้งจิตระลึกถึงก็ดี กดไลค์กดแชร์ก็ดี ขอพรดีๆนั้นก็จงบังเกิด จงส่งผลกับทุกคนทุกท่านอย่างน่าอัศจรรย์ทันใช้ด้วยเทอญ